สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะอยากจะมาในพลังของ soulmate นะ วันนี้อยู่ทางไกลนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน อยากจะขอพลังนะคะของ soulmate ขอสัญญาณพลังงานของ soulmate คู่แท้รักแท้นะคะ เส้นทางรัก soulmate จะเป็นยังไงนะ ทิศทางของคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาแล้ว ว้าว building block building block นะคะ สัญญาณสวยมากๆ เป็นสัญญาณของการสร้าง การตั้งถิ่นฐาน การตั้งรกรากนะคะ เป็นพลังของความจริงจังที่มีการสร้างและสั่งสมนะ หมายความว่ารักครั้งนี้เป็นความรักที่เปิดใจให้กัน แล้วก็มีการศึกษากัน พัฒนาความสัมพันธ์อย่างยั่งยืนนะคะ เป็นลักษณะเหมือนร่วมกันสร้างนะ พลังสวยมากเลยนะคะ ขออีกใบนะ ขออีกใบ มาแล้ว โอ้โห clean it up clean it up นะ อะไรที่มันไม่ work อะไรที่มันยังแบบเยอะแยะอยู่ในชีวิตเรานะคะ หรืออาจจะมีความยุ่งเหยิง หรืออะไรที่มันยังเป็นสิ่งที่ขมวดปมอย่างเงี้ย สัญญาณพลังงานความรักครั้งนี้ต้องร่วมมือกันนะคะ building block คือร่วมมือกัน เพื่อที่จะเคลียร์ประเด็นต่างๆ และเพื่อทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ สัญญาณพลังงานคือคุณทั้งคู่จะมีพลังของการร่วมมือร่วมใจทำอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนนะ สัญญาณนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ออกมาบอกกับผู้ที่เข้าชมคลิปนี้ว่าคุณอาจจะต้องเคลียร์ทุกอย่างให้พร้อมเพื่อรับพลังงานของ soulmate เข้ามานะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ คุณอาจจะต้องเตรียมการหรือว่าต้องจัดการอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ เพื่อที่จะรับคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อาจจะต้องเคลียร์ใจเรื่องราวเก่าๆออกไปนะ แล้วเปิดรับความรักนะคะ ขออีกใบนะ ขอสัญญาณอีกใบ มาแล้ว โอ้โห ติ๊กตอก สัญญาณสวยมาก สัญญาณพลังงานคือเขาคนนี้เข้าใกล้มาแล้ว หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่เนี่ยน่าจะเริ่มมีการตกลงใจหรือทำอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะ สัญญาณ ติ๊กตอก คือเหมือนเขาดาวอะนับถอยหลังได้เลยนะคะ ใกล้เวลามากๆ สิ่งที่ผู้อ่านเห็นนะคะ มีตัวเลขขึ้นมาตอนนี้นะคะ ตัวเลขที่ขึ้นมาเยอะสุดคือเลข2นะ อาจจะเป็น2ชั่วโมง2วัน2สัปดาห์2เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ ผู้อ่านรู้สึกว่าเวลาเข้าใกล้มากๆไม่น่าจะนานนะคะ สัญญาณติ๊กต็อกมาเนี่ยแสดงว่า คุณกำลังเจอสิ่งนี้และคุณอาจจะต้องจัดการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตเพื่อความรักครั้งนี้กับคู่ soulmate ของคุณนะ สัญญาณดีงามนะคะ ทีนี้ผู้อ่านอยากจะขอพลังงานของผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ เมื่อคุณมาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอน มีสัญญาณพลังงานอะไรบางอย่าง ที่อยากบอกกับคุณนะคะ ขอดูสัญญาณของตัวคุณนะ ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้ มาแล้ว โอ้โห Chariot ชัดเจนมากๆ คุณต้องเดินทางนะคะ สัญญาณคือคุณมีเกณฑ์การเดินทาง การเดินทางไปทางไกลนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือว่า คุณจะต้องมีเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตแน่นอนเลยนะคะ ที่คุณกำลังจะมุ่งไปสิ่งนั้น สัญญาณพลังงานคือแบบว่าฟ้าสว่างสดใสมากๆนะ สิ่งที่คุณตั้งใจทำนะ ตอนนี้เหมือนเส้นทางเปิดนะคะ คุณกำลังไปคว้าชัยอ่ะ คุณกำลังเตรียมพร้อมพุ่งไปยังสิ่งนั้นนะ สัญญาณนี้นะคะ คู่ของคุณมีความเป็นไปได้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมได้นะคะ โอ้โห สัญญาณเดินทางอีกแล้วนะคะ เป็นสัญญาณของอัศวินถือไม้เท้า เกณฑ์การเดินทางช่วงนี้ดีมาก บอกเลยว่าถ้าคุณได้เดินทางนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้จะประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหน้าที่การงานนะคะ การเรียนก็ได้ เป็นลักษณะของคนรักทางไกลที่ต้องมีการเดินทางเพื่อพบเจอกันก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดคุณอาจจะเป็นคนโสดที่ยังไม่ได้รู้ว่าตัวเองจะพบเจอใครอะไรยังไงเนี่ย การเดินทางเนี่ยบอกเลยว่าจะทำให้คุณได้พบเจอคู่โซเมทของคุณนะคะ ว้าวมาก โอ้ 7ถ้วย คุณมีทางเลือกด้วยนะคะ คุณมีเส้นทางให้คุณเลือกเดินได้ 7ถ้วยคือ เป็นลักษณะของคนที่มีการเลือกการตัดสินใจอาจจะมีหลายคนเข้ามาในชีวิต และคุณต้องมีการตัดสินใจหรือว่า เป็นลักษณะของอะไรหลายอย่างรอบๆตัวที่เข้ามาพร้อมๆกัน แล้วคุณต้องใช้สติสมาธินะคะ เหตุผลทุกอย่างเลยนะคะ ในการตัดสินใจ สัญญาณนี้ออกมาบอกว่าคุณจะเลือกคนที่ใช่และไปพบเจอเขาคนนั้น ณ ตอนนี้สัญญาณของโซเมตนะคะ ที่จะต้องมีการร่วมมือกัน ผู้อ่านเชื่อว่าจะมีสัญญาณการลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่จริงจังมากขึ้น คุณจะต้องเคลียร์ตัวเอง หรือว่าคุณจะต้องจัดสรรอะไรบางอย่าง อาจจะปรับเปลี่ยนทิศทางจัดบ้าน ทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อรับพลังงานนี้เข้ามานะคะ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณ The Emperor หรือ The God นะคะ เท่มากเลยนะ พลังสัญญาณของคนที่มีจิตใจมุ่งมั่น คุณจะพบเจอคู่ที่ไม่ธรรมดานะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงนะ มั่นคงเรื่องฐานะการงานการเงินนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต นอกจากจะมีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกเรื่องของความรักที่ชัดเจนนะ ไม่ได้พบเจอคนแบบมาเล่นๆนะ คุณจะเจอคนจริงจังนะคะ สัญญาณพลังงานนี้อีกอย่างหนึ่งที่มองเห็นนะคะ อาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยต่างกันกับคุณก็ได้นะ มีความต่างอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนนะคะ แต่ก็ลงตัว โห อีกใบพลิกขึ้นมาเลยนะคะ สัญญาณหนึ่งถ้วยกรีดยาวๆนะ พลังงานดีมากเลยนะคะ สัญญาณการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความรักใหม่ การเริ่มต้นชีวิตครอบครัวก็ได้ ของคู่แต่งงานใหม่ก็ได้ หรือการได้พบเจอความรักครั้งใหม่ที่จะเป็นแสงสว่างในชีวิตคุณนะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ บางคู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานก็ได้ การแต่งงานที่มีการร่วมมือกันจัดการทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น หรือว่าในการคบหากันก็จะเกิดลักษณะของการเริ่มความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอะไรเงี้ยนะคะ พลังงานคือใกล้ถึงเวลามากๆแล้วนะ มาดูกันต่อ สัญญาณพลังงานเขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ คู่โซเมตของคุณนะตอนนี้เขาเป็นยังไงหรือมีอะไรที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ คู่โซเมตของคุณนะ โอ้โห สัญญาณสี่ดาบนะ สัญญาณสี่ดาบคือคนคนนี้เหมือนเขาอยู่ในช่วงเวลาของการพักใจ พักตัวพักใจไม่ยอมมอบใจให้ใครนะคะ เหมือนเขาทบทวนชีวิตแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะยังไม่อยากมีใครในชีวิตหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่พักใจหรือเตรียมความพร้อมก็ได้นะคะ สัญญาณด้วยความที่เป็นพลังงานภาพรวมนะ ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันแล้วเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่า ณ ตอนนี้เขาพยายามที่จะดึงพลังงานบวกตัวเอง และพยายามที่จะทบทวนเรื่องราวต่างๆนะคะ เหมือนต้องใช้พลังในการจัดการเรื่องราวนะ โอ้โห Lovers ใช่เลยออกมายืนยันว่าจะมาจัดการเรื่องราวในเรื่องของความรักนะคะ ว้าวเลย และคุณกับเขาสัญญาณชัดเจนคือโชคชะตา โชคชะตาได้กำหนดให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันแล้วนะ สัญญาณดูในภาพเหล่าเทวดานางฟ้าโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ กำลังเปิดทางให้คุณได้มาเจอกัน สัญญาณคู่โซเมตจะมาเจอกัน คนคนนี้กำลังรอจังหวะเวลานั้นอยู่นะคะ ใช่เลยออกมายืนยันอีกแล้วนะคะ สิ่งที่ผู้อ่านเพิ่งบอกไปนะ เขากำลังรอคอยคุณอยู่ เป็นสัญญาณสองไม้เท้า สองไม้เท้าเนี่ยเป็นสัญญาณของอาจจะรอการพบกันก็ได้ รอการเดินทาง รอการที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันก็ได้ เขาจะมองไปถึงอนาคตนะคะ ว่าจะมีคุณอยู่ด้วยกัน หรือว่าจะไปอะไรยังไงที่ไหนดีอะไรประมาณนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งสัญญาณนี้ยังเป็นสัญญาณของการรอคอยเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะ เขาคนนี้น่าจะคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็พยายามที่จะส่งกระแสจิตถึงคุณนะ อยากสื่อสารกับคุณ อยากพูดคุยเจรจานะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นพลังขึ้นมาคือคนคนนี้น่าจะเก็บตัวพักใจมานาน เพื่อรอคนที่ใช่นะคะ รอรักแท้คู่แท้นั่นเอง แล้วตอนนี้ถึงเวลาของเขาแล้ว ขออีกใบ 5 ดาบ เขาคนนี้นะคะ สัญญาณคือช่วงที่เขาพักใจเนี่ยเหมือนจริงๆเขาต้องพักใจจากเรื่องราวต่างๆรอบตัวของเขาด้วยนะ พลังงานว่ามีคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องครอบครัวนะคะ เพื่อนหรืออะไรเงี้ย ที่คนคนนี้จะได้รับอิทธิพลต่อความคิดนะคะ ต่อการตัดสินใจ ตอนนี้เหมือนเขาพยายามที่จะทำตามสิ่งที่ตัวเองตั้งใจอะ อาจจะหัวร้อนได้ด้วยนะคะ เหมือนพยายามจัดการสิ่งต่างๆด้วยความหัวร้อนน่ะ บางทีก็แน่นอนจะชนะนะคะ แต่ก็ทำให้บุคคลรอบข้างไม่แฮปปี้ในสิ่งที่ต้องการนะ สัญญาณออกมาว่าในเมื่อโชคชะตาเปิดให้เขาแล้ว คนคนนี้ต้องเรียนรู้เรื่องความใจเย็นนะคะ การจัดการให้ทุกอย่างลงตัวอย่างสวยงามนะ มีความเป็นไปได้ที่สัญญาณนี้จะสอดคล้องกับ Clean It Up ตอนแรกนะคะ แสดงว่าคนคนนี้เขาก็จะต้องจัดการอะไรหลายอย่างในชีวิตเขาเหมือนกันนะ นอกจากตัวคุณแล้วตัวเขาก็เช่นเดียวกัน โอ้โห เป็นราชาถือเหรียญนะคะ พลังของการรอคอย พลังของความมั่นคงนะ คนคนนี้จะพัฒนาตัวเองอย่างมั่นคง เขาอาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วก็ได้นะคะ พอมาเจอคุณเนี่ยเหมือนทุกอย่างมันลงตัวลงล็อก สิ่งที่เขาทำมาในชีวิตเนี่ย เหมือนเขาก็ไม่ได้เลือกใครง่ายๆนะคะ ตัวเขาเองก็ไม่ได้เลือกใครจริงจังนะคะ จนกระทั่งมาพบเจอคุณ เขารับรู้ถึงพลัง soulmate นะคะ เป็นสัญญาณที่เขาจะต้องได้เจอคู่ soulmate คู่แท้หรือเนื้อคู่ของเขาแล้วเนี่ย คนคนนี้น่าจะเริ่มมองเห็นทิศทางว่าจะจัดการยังไงนะคะ เพราะว่าสัญญาณเนี่ยเหมือนเขาต้อง clean it up จริงๆเขาต้องเคลียร์อะไรบางอย่างในชีวิตเขาให้ชัดเจน ก่อนที่จะมาลงเอยกับคุณนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของคนรอบตัวที่ผู้อ่านเห็นพลังงานขึ้นมานะ คราวนี้ขอขยายสัญญาณเขาคนนี้นะคะ จะเป็นไงต่อ ว้าว กรี๊ดยาวๆเลยนะคะ 10 ถ้วย พลังดีมาก พลังดีมาก สัญญาณของการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันนะคะ คุณกับเขานะเหมือนมีชีวิตแต่งงาน มีการครองชีวิตคู่ชีวิตรัก พ่อแม่ลูกอย่างนี้นะคะ แฮปปี้มากๆนะ เปิดรับพลังงานของความสำเร็จและความสุขนะคะ ใช่เลยนะคะ ใช่เลย พลังดีมาก ใกล้ถึงเวลานั้นแล้วด้วย ผู้อ่านเห็นสัญญาณแบบดีมากๆเลยนะคะ เหมือนฟ้าเปิดให้คุณแล้ว สัญญาณของ5ไม้เท้า คนคนนี้เขาแน่นอนว่าต้องพิสูจน์ความรักให้คุณได้รับรู้ สิ่งที่เขาทำเนี่ยจะมีเหมือนกับบททดสอบเข้ามา แล้วคนคนนี้เขาจะต้องจัดการให้เป็นนะคะ เขาอาจจะมีการเตรียมการด้านเอกสารสัญญาการเดินทางก็ได้นะคะ เพื่อที่มาพบเจอกันกับคุณ หรือว่า โอ้โห เหมือนเขาจะต้องจัดการเยอะเลยนะ เพื่อทำให้ทุกอย่างลงตัวนะคะ คนคนนี้ พลังงานสัญญาณเนี่ยมีทิศทางเปิดให้เขา ดังนั้นเขาจะจัดการได้ แต่ต้องใช้ความใจเย็นนะคะ ว้าว สัญญาณ3เหรียญออกมายืนยันนะคะว่าต้องใช้ความใจเย็น 3เหรียญจะเป็นลักษณะของการพูดคุยเจรจาทาบทามสู่ขออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการคุยที่มุ่งหวังให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นบวกอะ ผลลัพธ์ดีๆนะคะ ทุกฝ่ายแฮปปี้ดีงามอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะต้องเรียนรู้ในการพูดคุยเจรจากับคุณด้วยนะคะ เขาน่าจะรู้ว่าคุณอาจจะมีคนหลายคนอยู่ในชีวิตก็ได้นะคะ คนคนนี้แล้วเขาต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองนะ คนคนนี้ด้วยวาทศิลป์ด้วยการพูดนะคะ จะทำให้คุณเริ่มที่จะมั่นใจในตัวเขา แล้วสัญญาณเนี้ยเป็นสัญญาณว่า เขากำลังรอคอยเพื่อที่จะพูดคุยกับคุณ นะ ในบางคู่เนี่ยสัญญาณการรอคอยขึ้นมาชัดเจนมาก กำลังรอคอยที่จะพูดคุยเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่าง หรืออยากเสนออะไรบางอย่างกับตัวคุณนะคะ สัญญาณนี้นะบอกเลยว่า เป็นสัญญาณของคนที่จะเจอคู่ที่แบบมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ การเจรจาจะดึงดูดการเงินด้วยนะคนนี้ โอ้โห แปดดาบนะคะ กลัวอะไรเนาะ เขายังมีความกลัวและกังวลในหัวใจนะคะ กลัวการที่ จะออกจาก safe zone ของตัวเองนะคะ จาก4ดาบเป็น8ดาบ ก็คือเริ่มมีความกังวลความกลัว แต่เขาก็จะต้องเอาชนะความกลัวของตัวเองนะคะ ต้องเรียนรู้วิธีการจัดการ มันเหมือน inner ข้างในก็แอบกังวลนะคะ ว่าจะประสบความสำเร็จไหม ในเรื่องความรักความสัมพันธ์จะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วคุณกับเขาบางคู่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจอกันด้วยก็ได้ เพราะว่าปิดตาอยู่นะคะ อาจจะเจอกันในช่องทางทางไกล เส้นทางออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ ยังไม่ได้เจอตัวเป็นๆอย่างเงี้ย คนคนนี้เขาก็กังวลเหมือนกันนะว่าถ้าเจอกันจะเป็นยังไง คุณจะโอเคไหมอะไรเงี้ย หรือว่าครอบครัวคนรอบข้างจะคิดอะไรยังไง เขาจะยอมรับหรือเปล่าประมาณเนี้ย สัญญาณขึ้นมาเป็นเรื่องของ ความกังวลที่เกี่ยวข้องกับบุคคลรอบตัวนะคะ สัญญาณของคนคนนี้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ พลังงานของเขาอะมีการที่ต้องจัดการหรือ clean it up เนี่ยมากกว่าคุณนะคะ เพราะว่าพลังการ clean it up จะอยู่ที่เขานะ คนคนนี้ คนคนนี้ต้องมีการบริหารจัดการชีวิตนะคะ แต่ก็เป็นไปได้ที่พลังงานของคุณทั้งคู่จะเชื่อมโยงกัน เขาก็ต้องจัดการคุณก็ต้องจัดการเรื่องราวในชีวิตก็ได้ มีหลายใบอยากออกมานะคะ ขออีกใบ มาแล้ว Justice ว้าวเลย เขาคนนี้ คือคู่แท้ คือคู่ที่มีศีลเสมอกัน และเป็นคู่ที่ถูกกำหนดมาไว้แล้วว่าเป็นคู่ของคุณนะคะ สัญญาณชัดเจนมาก Justice ตัดสินแล้ว กำหนดไว้แล้วนะ คุณจะได้ ตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ชัดเจนถูกต้องด้วยนะคะ กับคนคนนี้ เขาจะเป็นคนที่แฟร์มากๆ เขาจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างโดยที่คำนึงถึงความพร้อมของคุณด้วย ความชอบของคุณด้วยนะคะ จะไม่ตัดสินใจแบบไม่ยุติธรรมอ่ะ คนคนนี้จะยุติธรรมต่อความรักความสัมพันธ์มาก คุณจะได้รับสิ่งที่คู่ควร มีค่าคู่ควรกับคุณนะคะ แล้วสัญญาณของเขาเนี่ย เขาก็จะได้รับสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเช่นเดียวกัน ก็คือได้เจอคู่แท้คู่โซเมตนะคะ พลังสัญญาณของคนคนนี้เหมือนเขาได้พิสูจน์ตัวเองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อโชคชะตา หรือได้ผ่านบททดสอบนะคะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง ทีนี้ผู้อ่านอยากจะขอถามนะคะ Oracle Earth Magic Oracle อยากบอกอะไรกับผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานตัวเขาตัวคุณและความสัมพันธ์นะจะเป็นยังไงนะคะ มาแล้วตัวเขา Rebirth สวยมากๆ เขาจะเกิดใหม่นะคะ คนคนนี้ คนคนนี้จะเกิดใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ นี่คือการเกิดใหม่ในชีวิตเขานะคะ เป็นความรัก ที่จะทำให้ชีวิตเขาเนี่ยดีงามนะ อย่างที่บอกว่าถูกฟ้าประทาน ฟ้าได้กำหนดไว้แล้วนะคะ ให้พบเจอคู่และถึงเวลาแล้วด้วยนะ มาดูสัญญาณของตัวคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าว vulnerability ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปท่องเที่ยวนะคะ คุณได้เดินทางและพบเจอสิ่งสวยงาม พลังบวกนี้จะดึงดูดให้เขาคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณ เป็นพลังของธรรมชาตินะคะ สัญญาณขึ้นมานะ พลังของทุ่งหญ้าต้นไม้ป่าเขาอะไรเงี้ย ซึ่งก็คือสัญญาณของธรรมชาตินะคะ รอบๆตัวคุณที่จะทำให้คุณรู้สึกดี มีแรงดึงดูดคู่โซเมทเข้ามานั่นเอง สัญญาณความรักครั้งนี้จะทำให้หัวใจของคุณอ่อนโยนขึ้นนะคะ จากแบบอ่อนไหวเซนซิทีฟอะไรเงี้ย ตัวคุณจะอ่อนโยนและสวยงามมากขึ้นในความรักครั้งนี้นะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณพลังงานความสัมพันธ์นะคะ มาแล้ว ว้าว สัญญาณของการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิต ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป Shape shifting คือเปลี่ยน เป็นเมฆที่มีรูปร่างเปลี่ยนไป แสดงว่ามันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้ปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางที่จะต้องบริหารจัดการอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ Shape shifting คือความสัมพันธ์จะทำให้ชีวิตของคุณทั้งคู่ปรับเปลี่ยนนะคะ ไปสู่ทิศทางใหม่ที่สวยงาม มาดูพลังสัญญาณของความสัมพันธ์ที่จะดำเนินต่อไปในอนาคตนะคะ ของคุณทั้งคู่จะเป็นยังไง สัญญาณ grounding นะ สวยมาก นี่คือสัญญาณของรักแท้คู่แท้ที่จะหยั่งรากลึกเป็นต้นไม้นะคะ ที่มีการตื่นรู้ แสดงว่าคุณทั้งคู่เนี่ย เมื่อพบเจอกันแล้วจะลงหลักปักฐาน สร้างบ้านด้วยกัน คือเหมือนมีอะไรที่มัน settle ก็คือเป็นลักษณะของความมั่นคงนะคะ ชัดเจนนะ สัญญาณของต้นไม้ที่ grounding คือกลับไปสู่ฐานรากที่มั่นคง คือจะเป็นต้นรักที่แข็งแรงนะคะ ว้าวมากๆ พลังดีงามนะ ทีนี้ผู้อ่านอยากจะขอข้อความจาก Lovers Oracle นะคะ Lovers Oracle Lovers Oracle อยากบอกอะไรกับผู้ที่เข้าชมคลิปนี้บนเส้นทางรักของ Soulmate นี้ สัญญาณใบนี้ปลิวออกมานะ หล่นเลยนะคะ สัญญาณใบนี้ปลิวออกมานะคะ Sacred Union ว้าว สัญญาณของคู่รักอันศักดิ์สิทธิ์ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ บอกเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีคุณค่ามากๆ เป็นสิ่งที่ฟ้าประทานอย่างนั้นเลยนะคะ โชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะประทานความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้คุณสำหรับคู่รักอันศักดิ์สิทธิ์นะ สัญญาณดีมาก พลังดีมากๆ ขออีกใบนะคะ มาแล้ว surrender surrender คือการยอมนะคะ การยอมรับ การยอมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเทวดานางฟ้า ส่งคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตเรา ขณะนี้เป็นช่วงเวลาของโชคชะตาที่จะส่งสิ่งนี้มาให้เรา เป็นพลังเหมือนให้เรายอมรับ แล้วก็เราไม่ต้องลุกขึ้นมาจัดการหรือทำอะไรให้เร็วขึ้นนะคะ หรือเราต้องมาเร่งเวลาหรือต้องทำนู่นนี่ สัญญาณออกมาว่าคุณแค่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ยินยอมให้โชคชะตาจัดการให้คุณได้พบเจอความรักครั้งนี้นะคะ Let go and all will work out ออกมาบอกเลยว่าให้ปลดปล่อยเรื่องราวลบๆ พลังงานที่อะไรที่เราไม่สบายใจทั้งหลายนะคะ แล้วทุกอย่างจะถูกจัดการอย่างสวยงาม หมายความว่าโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะ มันจะมีสิ่งใหม่อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ขออีกใบนะ ขออีกใบ มาแล้ว Freedom ว้าวเลย สัญญาณของอิสรภาพนะคะ ณ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะสามารถหยุดคุณได้แล้วนะคะ เส้นทางของคุณเปิดสว่างอย่างที่บอกเลยนะคะ สิ่งที่คุณต้องการจะเป็นและที่ต้องการจะทำนะคะ เส้นทางเปิดให้คุณลุกขึ้นมาทำสิ่งนั้นนะคะ แล้วทำด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขพลังงานบวกนั่นเอง ตอนนี้โชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกำลังส่งคู่รักอันศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณนะ พลังดีมากๆ สวยงามมากนะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้ทุกคนเลยประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์และในชีวิตด้วยนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ